你好，同学们好，我是真老师。今天我们来学习汉语。สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเราซือเปิ้ลนั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนบทที่ 6 ของเรานั่นเองค่ะ บทที่ 6 第六课นั่นเองนะคะ 第六课บทนี้ชื่อบทว่า我们一起唱歌吧我们一起唱歌吧แปลว่า พวกเรามาร้องเพลงกันเถอะก่อนที่เราจะไปร้องเพลงนะคะ เรามาฟู่ฉีกันก่อนนะคะ ฟู่ฉีก็คือทบทวนบทเรียนนั่นเองค่ะ เรามาดูคำศัพท์ของเราซื้อเลยนะคะว่ามีคำว่าอะไรบ้าง มาดูกันเลย นี่เห็นรูปภาพไหมคะ พอจะเดาออกไหมนะว่าเราซื้อจะเอาคำศัพท์อะไรมาให้ทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับร่างกายของเรานั่นเองค่ะ ก็คือมีคำว่าอะไรบ้างเรามาดูเลย นี่ทำท่าแบบนี้จำได้ไหมนะคืออะไรเอ่ยเหยียนอะไรนะเหยียนเหยียน眼睛对好棒เก่งมากค่ะ眼睛แปลว่า ตาของเรานั่นเอง眼睛ตา下一个呢这是什么意思呢？这是鼻子对鼻子ก็คือจมูกนั่นเองค่ะ鼻子จมูก แล้วคำต่อมาก็คือคำว่าจุยจุยปะจุยปะปากนั่นเองค่ะจุยปะก็คือปากของเรา และคำสุดท้ายก็คือคำนี้เออตัวอุ้ยหัวของเราซื้อบังไปนิดนึงเออตัวหูเออตัวหูนั่นเอง跟老师读พูดตาม老师眼睛ตา眼睛ตา鼻子จมูก鼻子จมูก嘴巴ปาก嘴巴ปาก耳朵หู耳朵หูต่อมาเรามาดูคำต่อไปกันเลยดูพี่สิคะ พี่กำลังยืนทำท่าแบบนี้อยู่ ยืนโบกมือบายบายใช่ไหมคะ มาดูคำนี้เลย ลูกศรชี้ไปที่มือของเรานั่นเองค่ะ มือภาษาจีนพูดว่าโฉมือโฉมือ ต่อไปคำว่าโถศีรษะโถศีรษะ ด้านล่างเลยค่ะ ด้านล่างตรงนี้ก็คือเจียวเท้า เจียวเท้า และคำสุดท้ายก็คือคำว่า ถุยขา ถุยขา跟老师读跟老师说พูดตามเราซื้อหนึ่งรอบโชมือ โชมือโถศีรษะ โถศีรษะ เจียวเท้า เจียวเท้าถุยขา ถุยขา เรามาร้องเพลงนี้กันเลยค่ะ เพลงนี้ชื่อเพลงว่าเสียวโฉพายพายเสียวโฉพายพายแปลว่าปรบมือนั่นเองค่ะเสียวโฉก็คือมือน้อยๆของเราแบบนี้นะคะ แล้วก็พายพายแปลว่าปรบมือ เพลงนี้ชื่อเพลงว่าปรบมือนั่นเองค่ะ เรามาดูเนื้อเพลง เรามาดูประโยคในการที่เราจะร้องเพลงกันก่อนนะคะ เรามาดูเนื้อเพลงของเรากันเลยว่า มีคำว่าอะไรบ้างนะคะ มาดูคำแรกนะคะ บรรทัดแรกของเรา ก็คือเหมือนเนื้อเพลงเลยก็คือเสียวโฉพายพายเสียวโฉพายพายให้เราปรบมือแบบนี้นะคะเสียวโฉพายพายเสียวโฉพายพายต่อมา คำนี้พูดตามเราซื้อ手指手指伸出来手指伸出来手指伸出来ก็คือให้เราเอามือออกมานั่นเองค่ะ ให้เราชูมือขึ้นมาแบบนี้ ให้เราก็ชูมือขึ้นมา手指伸出来手指伸出来这个呢眼睛在哪里眼睛眼睛คืออะไรนะ ดวงตาของเราใช่ไหมคะเขาถามว่า眼睛在哪里ก็คือดวงตาอยู่ตรงไหนนะ ให้เราทำมือแบบนี้นะคะ มองหา眼睛在哪里อีกประโยคนึงก็คือ眼睛在这里ก็คือดวงตาของเราอยู่ตรงนี้นั่นเองให้เราทำมือแบบนี้眼睛在เอา眼睛在哪里眼睛在这里眼睛在哪里ให้เราเอามือป้องแบบนี้眼睛在这里ให้เราทำมือเป็นกล้องส่องทางไกลแบบนี้นะคะ และประโยคสุดท้ายก็คือ用手指出来用手指出来ให้เราชูมือขึ้นมา เขาบอกว่าให้เราใช้สองมือเนี่ยชูขึ้นมานั่นเองให้เรา ใช้มือชูขึ้นมาเอามือออกมานั่นเองค่ะ ก็เป็น用手指出来用手指出来ทีนี้เรามาดูตัวหนังสือสีแดงของเราซื้อเห็นไหมคะ ตัวหนังสือสีแดงก็คือเราจะต้องเปลี่ยนคำศัพท์ตรงนี้นั่นเองค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาฝึกร้องกันอีกหนึ่งรอบมา หนึ่ง สอง สาม 小手拍拍，小手拍拍，手指伸出来，手指伸出来，眼睛在哪里？眼睛在这里，用手指出来，用手指出来 เอาใหม่อีกรอบนึงนะ小手拍拍，小手拍拍，手指伸出来，手指伸出来，眼睛在哪里？眼睛在这里，用手指出来，用手指出来 ต่อมาค่ะ เรามาดูเนื้อเพลงถัดมา เปลี่ยนจากคำว่าเหยียนจริงเป็นคำว่าอะไรเอ่ย เป็นคำว่าปีจื่อนั่นเอง เนื้อร้องเหมือนเดิมเลยก็เป็น小手拍拍，小手拍拍，手指伸出来，手指伸出来，鼻子在哪里？鼻子在这里，用手指出来，用手指出来 ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ จากคำว่าปีจื่อไปแล้ว เป็นคำว่า 嘴巴นั่นเอง จุยปะก็คือปากของเรานั่นเองค่ะ จุยปะปาก มา หนึ่ง สอง สาม小手拍拍，小手拍拍，手指伸出来，手指伸出来，嘴巴在哪里？嘴巴在这里，用手指出来，用手指出来 เมื่อกี้เราซื้อทำท่าผิดใช่ไหม ก็คือต้องเป็น 嘴巴在哪里 ก่อนใช่ไหม แล้วก็เป็น 嘴巴在这里 นะ用手指出来，用手指出来 แล้วคำถัดไปก็คือคำว่า เออตัวหูนั่นเองค่ะ เราเรียนไปแล้วเนาะ เออตัวหู ทีนี้เราเปลี่ยนจากคำว่าปีจื่อเป็นเออตัวนั่นเอง เป็น小手拍拍，小手拍拍，手指伸出来，手指伸出来，耳朵在哪里？耳朵在这里，用手指出来，用手指出来 ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เปลี่ยนจากปีจือก็เป็นเออตัว แต่คำนี้คำสุดท้ายก็คือคำว่า เหมยเหมานั่นเองค่ะเหมยเหมาเรายังไม่เคยเรียนเลยใช่ไหมคะเหมยเหมาแปลว่าคิ้วนั่นเองค่ะเหมยเหมาแปลว่าคิ้วทีนี้เราเปลี่ยนจากเออตัวมาเป็นเหมยเหมานั่นเองมา1 2 3小手拍拍小手拍拍手指伸出来手指伸出来眉毛在哪里眉毛在这里用手指数来用手指数来แค่นี้เองไม่ยากเลยมีคำว่าอะไรนะ眼睛眼睛เราทำมือแบบนี้眼睛在哪里眼睛在这里ใช่ไหมคะต่อมาเป็นคำว่าอะไรนะ ปีจื่ใช่ไหมคะปีจื่จ่วยปะ เออตัวแล้วมีอีกคำหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือเหมยเหมาของเรานั่นเองค่ะเหมยเหมาแปลว่าคิ้วนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเพลงแล้วทำท่าประกอบกันเลยค่ะไปฟังเพลงของเราซื้อกันเลยค่ะ
宝宝巴士。
小手拍拍。
小手拍拍，小手拍拍，手指伸出来，手指伸出来，眼睛在哪里？眼睛在这里，用手指出来，用手指出来。小手拍拍，小手拍拍，手指伸出来，手指伸出来，鼻子在哪里？鼻子在这里，用手指出来，用手指出来。小手拍拍，小手拍拍，手指伸出来，手指伸出来。嘴巴在哪里？嘴巴在这里，用手指出来，用手指出来。小手拍拍，小手拍拍，手指伸出来，手指伸出来，耳朵在哪里？耳朵在这里，用手指出来，用手指出来。小手拍拍，小手拍拍，手指伸出来，手指伸出来，眉毛在哪里？眉毛在这里，用手指出来，用手指出来。
เป็นยังไงกันบ้างคะกับเพลงของเราซื้อเห่าหวานมาสนุกกันไหมคะ อย่าลืมกลับไปฝึกกันด้วยนะคะมี眼睛鼻子耳朵嘴巴แล้วก็ เหมยเหมา ทีนี้เรามาดูรูปภาพตรงนี้ นี่วันนี้เราซื้อมีกิจกรรมให้ทำอีกหนึ่งอย่างนั่นเองค่ะก็คือให้เราเนี่ยวาดหน้าของตัวเองลงไป ใครที่เป็นผู้ชายนะคะหนูไม่ต้องเติมผมนะคะส่วนใครที่เป็นผู้หญิงนะคะเราซื้ออนุญาตให้เติมผมได้นะคะ เราซื้อมีทรงผมให้ด้วย ทีนี้ ก่อนอื่นเลยให้เราเนี่ยวาดใบหน้าของเราก่อนเนาะวาดใบหน้ามีอะไรเอ่ยมีเหมยเหมา眼睛鼻子嘴巴แล้วก็ใครที่เป็นผู้หญิงนะคะเมื่อกี้เราซื้อบอกแล้วเนาะว่าสามารถเติมทรงผมเข้าไปก็ได้นะคะหรือใครจะมัดแก่แบบเราซื้ออย่างนี้ก็ได้นะคะก็วาดข้างบนเนาะหรือใครจะเปียผมเอาไว้ข้างล่างแบบนี้ก็ได้เราซื้อไม่ว่านะคะตกแต่งให้สวยงามเลยระบายสีให้สวยๆเลยนะคะแล้วตอนนี้ ใครระบายสีเสร็จแล้วนะคะ กดหยุด stop วิดีโอของเราซื้อก่อนนะคะแล้วเราไปโยงเส้นกันค่ะว่า耳朵คืออะไรนี่耳朵คืออะไร眼睛คืออะไร จุ๋ยปะแล้วก็ปีจื่อนั่นเองค่ะให้เราโยงเส้นก่อนนะคะกดหยุด stop วิดีโอของเราซื้อเลยกดหยุดตึ้งหยุดไว้ก่อนแล้วไปโยงเส้นให้เรียบร้อยหลังจากโยงเส้นเสร็จแล้วนะคะกลับมากดวิดีโอของเราซื้อใหม่แล้วเรามาดูเฉลยกันเลยค่ะว่าที่เราทำไปที่เราโยงเส้นไปเนี่ยถูกต้องหรือเปล่าเรามาดูคำที่หนึ่งของเรากันเลยค่ะก็คือเยียนจิงนั่นเองค่ะเยียนจิงตามีใครโยงเส้นถูกบ้าง ยอดเยี่ยมเลยค่ะป้างแสดงว่าจำคำศัพท์ของเราซื้อได้แล้วใช่ไหมคะต่อมาค่ะ เออตัวหู เออตัวหู แล้วต่อไปปีจืจมูกปีจืจมูกและคำสุดท้ายก็คือจุ๋ยปะปาก จุ๋ยปะปากนั่นเองค่ะใครทำครบ4ข้อถูกทั้ง4ข้อบ้างจุยโชยกมือโอ้ยอดเยี่ยมเลยข่าวป้างเก่งมากๆเลยค่ะแสดงว่าจำความจำนี่ยอดเยี่ยมเลยใช่ไหมคะอ่านแป๊บเดียวโยงเส้นได้เลยอย่าลืมนะคะระบายสีให้สวยๆเลยนะคะมาโรงเรียนวันไหนนะเราซื้อจะเอาหัวใจให้เลยค่ะเอาดวงโตๆติดเต็มอกเลยเนาะเอาไปให้คุณพ่อคุณแม่ให้ผู้ปกครองดูนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเต้าชื่อเจียหล่อหมดเวลาแล้วครั้งหน้าเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายใจเจียน